สวัสดีครับ ผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan PULSAR หนึ่งจุดหก เอส วี นะครับผมเป็นคู่เทียบคู่แฝดกับ Nissan Sylphy นะครับเราเพิ่งได้ Nissan PULSAR หนึ่งจุดหก เอส วี มาเมื่อวานนะครับ วันที่ สิบ มีนาคมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันเลยนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube นะครับ Finish Car นะครับ เราจะมารีวิวรถที่เข้ามาใหม่ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ฝากกดถูกใจโพสต์ขาย Finish Car ที่เพจ Finish Car ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าไปชมรายละเอียด ราคารถ ค่างวดการผ่อนนะครับ และก็ออปชันต่างๆของเพจ Finish Car ที่เรามีนะครับ เรามาเปิดราคาค่าตัวของเจ้า Nissan PULSAR Sylphy หนึ่งจุดหก เอส วี คันนี้กันนะครับ ผลิตเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เจ้าของมือเดียวใช้ดูแลถนอมดีมากนะครับ เราขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพื่อนท่านไหนเอกสารดีๆนะครับ เงินเดือนผ่านสลิปบัญชีนะครับ เราจัดให้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนตกเดือนละ สี่พัน บาทปลายๆนะครับ ยาวๆนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์กบ Finish Car นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องเอกสารไฟแนนซ์นะครับ และนัดหมายเข้ามาดูรถเพื่อทดลองขับนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า สี่สิบห้า องศานะครับ เริ่มต้นรุ่น เอส วี นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับของรุ่นนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ด้านหน้าเขาให้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก ฮาโลเจน พร้อมชุดตกแต่งสเกิร์ตรุ่น เอส วี นะครับ เขาก็จะมีมาให้รอบคันนะครับ ทั้งกันชนหน้ากันชนท้าย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัว Pulsar นี่เขาจะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ใกล้เคียงกับรุ่น Sylphy นะครับ เป็นรังผึ้งนะครับ ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพสีรอบคันโดยรวมนะครับ ถือว่าคันนี้สภาพสี ก็ค่อนข้างเต็มเลยนะครับ ตีไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า พี่เกดเจ้าของเก่านะครับ ก่อนประกันหมดเขาได้เก็บสีเคลียร์สีมารอบคันแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานกันเลยนะ สปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ นี่นะครับ รอบคันก็ สีเต็มหมดเลยนะครับ ด้านข้างก็มีกระจกไฟเลี้ยวนะครับ ปัดก้านน้ำฝนนะครับ เขาจะซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนหรือว่าเราจะทำความสะอาดต้องยกก้านขึ้นก่อนนะรุ่นอยู่นะครับ ที่ทำลักษณะแนวนี้นะครับ เพื่อช่วยลดแรงต้านของลมนะครับ ออกแบบมาเป็นแบบนั้นจากโรงงานนะครับ มาดูกันที่กระจกมองข้างเป็นแบบ กระจกไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ดูสเปคยางกันต่อนะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะครับลายเดิมจากโรงงานนะครับ สเปคยางนะครับ เป็นของ Michelin Primacy นะครับ อยู่ที่ สองศูนย์ห้า หน้ากว้างนะครับ แก้มยาง ห้าสิบห้า นะครับผม ตัวยางผลิตปีเอ่อสองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าตัวดอกเขายังค่อนข้างลึกอยู่นะครับ แล้วเป็นของมิชลินเนี่ยค่อนข้างคงคุณภาพดีนะครับ จะก็จะเป็นแบบ immobilizer นะครับ เป็นแบบลูกรักบี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม intelligent key ตรงมือเปิดนะครับ เราเข้าไปดูภายในนะครับ ภายในสภาพก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ เริ่มด้วยแผงประตูนะครับ พวงมาลัยนะครับ ไม่ลอกนะครับ มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ Airbag นะครับ แล้วก็ด้านคนนั่งด้านหน้าก็มี Airbag ด้วยนะครับ พวกแผงประตูพวกเบาะสภาพถือว่ายังโอเคอยู่เลยนะครับ ดู คานะครับกำมะหยี่นะครับ เบาะหลังนะครับ โอเคเลยนะครับ พับหกสิบ สี่สิบ แล้วก็มีที่พักแขนด้วยนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ ให้ห้องโดยสารเย็นเร็ว แล้วก็ตัวหลังคาเขาจะ slope นะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นแบบแฮชแบ็กแต่ว่ามีความสปอร์ตมากนะครับ หลังคาจะ slope เพื่อลดแรงเสียดทานนะครับ เราลองสตาร์ทกันให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนเช้าๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ขึ้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ รถมือเดียวนะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่แอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบ ตัวออโต้นะครับ ก็จะปรับพัดลมตามอุณหภูมินะครับ เย็นมาก แล้วก็คันเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ Electronic ซี วี ที นะครับ หนึ่ง pattern นะครับ ตัวนี้เกียร์ของเขาจะออกแบบมาให้ประมวลผลวิเคราะห์ให้ขับให้ใช้ pattern ที่ตรงกับผู้ขับขี่นั้นๆไปนะครับผม ก็จะช่วยเรื่องความประหยัดแล้วก็ smooth ในการออกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัววิทยุนะครับ วิทยุก็ คุณภาพเสียงก็โอเคนะครับ ปรับ volume ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนๆใครเขาก็ส่วนมากจะไปเปลี่ยน ตัวหน้าจอเป็นแบบ Android Touch Screen นะครับ หน้าจอใหญ่เขาจะมีตัว Built-in ฝังเข้าไปเลยนะครับ สวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันพวกตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เสียงมอเตอร์ยังดีอยู่เลย กระจกก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ ด้านคนขับ มอเตอร์พับกระจกนะครับ เสียงยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย โอเค แล้วก็กระจกนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเลย ขึ้นลงนะครับ เต็มบานนะครับ เสียงมอเตอร์ไม่ดังนะครับ นะครับ ขึ้นลงก็ แรงก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีตัว คิ้วกันสาดให้ทั้งสี่บานนะครับ ม่านบันแดดเขาก็จะมีตัว กระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยดีมากนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับเขามีให้ครบหมดเลย แล้วก็ มีตัว ที่ใส่แว่นตาด้วยนะครับ เป็นแบบ slow spring มาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไฟสองแผนที่นะครับ ก็ติดครบหมด แล้วเขาจะมีแสง floodlight นะครับ ยิงมาตอนคืนที่หัวเกียร์นะครับ ช่วยเพิ่มแบบบรรยากาศตอนคืนให้แบบดูสลัวสลัวดูแบบโรแมนติกนะครับ คอนโซลกลางเขาจะเป็นวัสดุแบบเป็นหนัง soft touch นะครับ นิ่มๆ แล้วก็สไลด์ได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำแบบสองช่อง แล้วก็มีสไลด์เป็นที่ปิดนะครับ เบรกมือนะครับ มีที่ใส่เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่พร้อมกับที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดู เก๊ะนะครับ เก๊ะก็จะมีเอกสารพวกคู่มืออะไรให้ครบ ครับ อย่างที่บอกเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็จะมีพวก รถบริการรถลากฉุกเฉินนะครับ อันนี้ออกจากห้างป้ายแดงแต่ว่าก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สมุดรับประกันนะครับ ลูกค้าก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็มีประกันภัย ของวิริยะนะครับ น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ เห็นบอกว่าเหลืออีกประมาณเดือนเดียว นะครับ แล้วก็คู่มือใช้รถ PULSAR ก็ยังมีครบนะครับล่าสุดนี่จะเป็นใบนัดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโล ตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ยังเหลือประมาณ แปดพัน กิโลนะครับ ก็ต้องเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเบาะแถวสองกันนะครับ ลองเข้าไปนั่งนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาเราก็จะสะดุดเห็นตัว คอนโซลกลางที่เขามาพร้อมกับตัว แอร์นะครับสองช่องนะครับทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับ ก็จะได้รับความเย็นเร็วเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างเลยครับ สูงเลยนะครับ แล้วก็เบาะเขาปรับ หกสิบสี่สิบ ได้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำพร้อมที่พักแขนนะครับ ก็ ครับ ก็ช่วยให้นั่งแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะครับ ก็สามารถหยิบของสัมภาระด้านหลังไม่ว่าจะเป็นร่มหรือขนมอะไรอย่างนี้นะครับ โดยไม่ต้องลงจากรถนะครับ เราก็เพียงแค่ กดตรงหัวหมอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยเบาะลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่บอกเมื่อกี้ตัวกั้นสัมภาระด้านหลังนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่สามารถเก็บ เสียงเก็บกลิ่นอะไรได้พอสมควรนะครับ แล้วก็วางของวางอะไรได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดออกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เหนือหัวเข่าเลยนะครับ ก็จะเหลือประมาณเกือบ นะครับ เกือบคืบหนึ่งได้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่กว้างนะครับ ผมว่ากว้างกว่าตัวซิลฟี่นะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับ นะครับเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้านะครับ ก็ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ วิ่งทางไกลนะครับ ในเมืองก็ตกอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลลิตรได้นะครับ เครื่องยนต์ยังนิ่งเงียบนะครับ แล้วก็ลูกค้า maintenance เข้าศูนย์มาตลอดเดิมๆ แต่ผมยังไม่ได้ cleaning นะครับ ก็เลยยังดูมีฝุ่นมีอะไรจับอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถือว่าสภาพเครื่องค่อนข้างดีนะครับ ดีมากยังฟิตฟิตมากเพราะว่าเลขไมล์แค่หนึ่งหนึ่งแสนกว่ากิโลเองเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ใครได้ไปก็ผมว่าพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้โอเคนะครับ เราก็รีวิวให้ชมกันพอสังเขปแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผมกบ Finish Car นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ เพื่อนๆจะสอบถามเรื่องเอกสารเรื่องอาชีพการงานนะครับ ว่าจะจัดผ่านไหมยินดีโทรเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราลากันไปก่อนครับ